ไอติมไมโลอร่อยอร่อยมาดูดิ แท่งละ15 บาท
อุ้ยไหนไหนไหน15 บาทเองเหรอ อ่ะ นี่อ้วน30หายไวๆนะ
เอ็งออกจากร่างเพื่อนข้าเดี๋ยวนี้นะเจะผีร้าย
อุ้ยฉันก็เป็นคนดีได้ เย็นฉ่ำเย็นเจี๊ยบ
โอ้เก็บไว้ให้ดีนะของมีค่า
ชายกำมือ เปิดตาดูได้ ต้องมีกิมจิเป็นของตัวเองกี่
กิมมิก เพื่อนเจ็บฉันก็เจ็บเหมือนกัน ต้องเอานมไปเยี่ยมเจ้าอ้วนหน่อย แขนมันหักต้องบำรุง อ้วนคลาสเปิดประตูให้ชายหน่อย เป็นไงบ้างครับเพื่อนหายดีหรือยัง
พอดีขึ้นมาหน่อย เจ้าชายมันกลัวตัวนี้ครับท่านผู้ชม
เฮ้ยเจ้าอ้วนถืออะไรอ่ะ
เปล่าเปล่าเปล่า
นี่เจ้าอ้วนซื้อนมมาเยี่ยม2 แพ็คพอไหม
เอ้าทำไมไม่ซื้อมา10 แพ็คอะ
ตังมีแค่นี้
เออหยอกหยอกแค่นี้ก็ขอบใจนะเพื่อน ขอบใจนะเพื่อน เรามีของมอบให้นายเหมือนกัน
มันต้องสำคัญแน่ๆเลย
แบมือแล้วหลับตา
โอ้เก็บไว้ให้ดีนะของมีค่า
ชายกำมือ
ของขวัญจากเพื่อนรักมันต้องดีแน่ๆเลย
เปิดตาดูได้ มันคือเมกะเจือตัวปลอมไงครับเพื่อน กำมือ อุ้ย เรื่องอะไรครับเนี่ย
คุณเอาไปแกล้งคนอื่นดิโธ่ผมกลัว
ขอบใจนะสำหรับนมอ่ะ เยอะขนาดนี้กินไม่หมดเอาไปทำอะไรดี
แล้วแต่นายอ่ะ
แล้วแต่เราเหรออันแบมือมา
ทำไมต้องแกล้งกันด้วย
เจ้านอนตีดีๆนะ เวลาเสิร์ฟไปต้องรับให้ได้ โหยอ่อนมากเลยอ่ะ พอๆกับริ้วล้อเลย อย่ารอบแลบแค่ลูกเดียว
ต้องรู้นะ
ว่าพวกพี่สองคนมาต้องทำยังไง
ทำแหละยืนเฉยไง จะเล่นต่อ รีไม่ต้องสนใจมันขยะเปียกขยะแห้ง
ขอยืมไม้แบตหน่อยได้ปะ
ได้ค่ะ
เออดีเป็นเด็กดี
เอาไม้แบตมา
ไม่ โอ้ยยอมแล้ว ผลัดกันนาเล่นกันคนละตา
ไม่จนกว่าพวกพี่จะเบื่อ
กี้ไปเถอะ
เจ้าตัวนี้ตีไปสักไกลเลย
เฮ้ยแบ่งกันบ้างดี
ไปเถอะกี้มันไม่แบ่งพวกเราหรอก
เล่นเสร็จเดี๋ยวเอาไปคืนนะที่บ้านเพราะพวกพี่ยังไม่เบื่อ
ใช่เป็นนอนรอกันไปใช่นะจบนะ
โอ๊ย
เจ้าอ้วนถือกระติกอะไรมา
ผมก็ขายของดีครับ
แล้วขายอะไรอ่ะ
ไม่บอกเดี๋ยวก็รู้
โอ้ยเก็บลูกจนเหนื่อยแล้วเว้ย
ท่านเหนื่อยมากินอะไรเย็นๆกับเพื่อน
เฮ้ยขายให้มันเดี๋ยวมันก็ไม่จ่ายตังค์หรอก
เออเราแขนเจ็บคงไม่โกงหรอก
ไหนมีแล้วเจ้าอ้วนฮะ
มากินฟรีๆดิ
อ่ะนั่นไงเพื่อนเราแขนหักยังมาขอกินฟรีอีก
เราทำไอติมมาขายเอาไหม
นี่วันหลังก็ระวังดิอย่าให้แขนหัก
กินยาเขย่าขวดปะเนี่ยมันคนดีแปลกๆ
ไหนขายอะไรเปิดซีเดี๋ยวอุดหนุน
ไอติมไมโลอร่อยอร่อยมาดูดิแท่งละ15 บาท
อุ้ยไหนไหนไหน15 บาทเองเหรอ ถือให้หน่อยสิ2 แท่งก็30อ่ะนี่อ้วน30หายไวๆนะ
เป็นไงชายคนเราก็เป็นคนดีได้
เอ็งออกจากร่างเพื่อนข้าเดี๋ยวนี้นะเจ้าผีร้าย
อุ้ยฉันก็เป็นคนดีได้
กินให้อร่อยนะไปละ เป็นไงชาย
น้ำมันไมโลของผมนี่
เออเรากินไม่หมดก็เลยมาขาย
อุ้ยน่าฟิน
น่ากินเว้ย
เย็นฉ่ำเย็นเจี๊ยบ กัดกรึบกรึบกัดกรึบกรึบ
ตากล้องไม่จับภาพฉันบ้างล่ะ ซูมเข้ามาอีกซูมเข้ามาอีก ใกล้ไป กัดกรอบๆหน่อยเจ้าเข็ง ทำไมฉันไม่เด่นล่ะ ใกล้ไป
รู้ไหมทำไมถึงเป็นน้ำแข็งเจ้าค่ะ
รู้ดิไม่ได้โง่ ความรู้เลยนะเว้ยที่อุณหภูมิ0 องศามันจะกลายเป็นน้ำแข็ง
น้ำแข็ง
เออนั่นแหละ
นี่เจ้าค่ะรู้ไหมกินไงให้ตลก
เออกินไปหัวเราะไปไง
มันง่ายไป ตึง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 
โอ้ยเย็นเอ็งไม่ลองมั้งอ่ะแงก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 
เฮ้ย
เออเจ้าอ้วนก็ขยันดีเนาะทำมาหากินไม่เหมือนเพื่อนข้าเลย
ใช่ เฮ้ยเพื่อนเองก็ข้านี่น่ะ แล้วใครจะเอาไม้แบบไปให้ปุกกี้อ่ะ
มองข้าทำไมเราก็ไปด้วยกันไงเราเป็นคู่ดูโอ
ใช่ไปสิ
ขายเจ้าขิงเจ้าข่าเสร็จแล้วก็ต้องไปขายเพื่อนปุกกี้
พอพานอยู่ไหนอะพอพาน
โอ้ยไวๆดีพับไม่ถูกเลย
แป๊บดีหาไม่เจอ ไม่เก่งคอมซะด้วยเราแต่ความสวยเราอะเยอะ
โอ้ยอันที่หนึ่งทำไม่ได้
กี้พอพานอยู่ไหนอะ
นี่ไง
ลบแลบในที่สุดฉันก็เจอแล้วกี้พอพาน
โอ้ยอันนี้ก็ไม่ได้อีกแล้ว เจ้าลี่เมื่อไหร่จะเปิด
ดีใจกับฉันหน่อย
นี่แน่เปิดสิพิมพ์สิพับเสื้อกระดาษอ่ะงุนหงิดเว้ยงุนหงิดเจ้าขิงเจ้าข่าเนี่ยตัวแสบเลยไม่แย่งฉันตีแบดอ่ะ
แล้วทำไมต้องมาลงที่ฉันน่ะ
มินแลมินแล
นี่แน่
โอ้ย
นี่แน่
โอ้ย
แตกหนึ่งสวยพี่สวย เจอแล้วกี้พับเสื้อกระดาษ
โอ้ยปีกว่าแล้วค่ะ ลี่ดูดีมันเป็นรูปเป็นร่างยัง
ทุเลศ
เอ้า ออกจะสวยงามนี่เธอว่าฉันเหรอ
ก็อยู่กันสองคนจะว่าใครอะ
เอ้า
ไม่สนใจเล่นเกมดีกว่าจำชื่อฉันไว้นะเจแพรรี่
อ้วนแขนเจ็บก็ขยันทำงานเกิน
เออความลำบากจะสอนให้เราเข้มแข็ง กี้กินไอติมไหม
เอามาให้มันกินเลยอ้วนหัวมันร้อน
ไม่สบายเหรอ
หัวเราะเหรอกี้ไม่บายเหรอ
เพื่ออะไรอ่ะคนยิ่งพับเสื้อกระดาษไม่ได้อยู่
เอาไม่ถามอ้วนอ่ะอ้วนเก่ง
ใช่เราเก่งแต่กระดาษมันน้อยไปตัดมั่ว
อ้าวฉันล่วงอีกแล้วทำไมอ่อนอย่างนี้
กี้มาลี่มาจะได้หายหัวร้อนจะได้หายอ่อน มีไอติมไมโลมาจำหน่ายครับผม
เฮ้ยได้ดีอย่างนี้
ลอบแลบลอบแลบ
เท่าไหร่อ่ะอ้วน
15 บาท
อ้าวแล้วผมไม่มีเหรอ
มีผมทำไว้ให้แล้ว
ขอบใจอ้วนคนรัก
ขอให้กินอย่างอร่อยนะครับ จ่ายตังค์มาด้วย
โอ้ยฉันมีตังค่ะ ไอติมไมโลนั่นก็คือจะออกสีน้ำตาล
ใครๆก็รู้ไหม
อย่าลอบแลบ ไอติมก็จะเย็นประมาณ75 เดซิเบล
เฮ้ยอันนั้นมันเสียง
เออนั่นแหละมุก น่ากินเข้าไปก็จะมีประโยชน์
ของผม
ปุกกี้ยิ้มไหมอ่ะกินดิ
อ้วนแช่นานไหมอ่ะ
ปีกว่า
โอ้ยนานเกิน กินแล้วมันเสียวฟันนะเจ้าอ้วน
ก็ไม่ต้องกินดิ
โอ้ยซื้อมาแล้วก็ต้องกินดิ
ดูเจ้าลี่ดิไม่เห็นเป็นไรเลย
แพรรี่เป็นไรอ่ะ
ฉันสะดุ้งทุกครั้งที่มันมีความเย็นกระทบกับเหงือก อ้วนสั่นตามไหมอ่ะ
เห็นแล้วเย็นแทน
มันอร่อยมากเลยนะคะเผื่อน้องทางบ้านอยากทำบ้าง
เฮ้ยรู้สึกว่าขิงข่าพูดเลยนะ
เอาก็อยากพูดบ้างอ่ะเผื่อโฆษณาเข้า
ต้องมีกิมจิเป็นของตัวเองกี่
กิมมิก
มีพอยังอ่ะ
ยังไม่เด่น
ยังไม่เด่นอีกเหรอ อร่อย วันเท่าไหร่นะ
15 บาท
โอเคเดี๋ยวให้แพรรี่จ่ายให้ เออเดี๋ยวจ่ายให้เออ
งั้นพวกเราไปเถอะไปกินไอติม
ป่ะคุ้ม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 
เฮ้ยรับคำท้าแข่งกินไอติมกันไหมมาเด้มาเด้ กินเลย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 ทำไมเตยไม่กินอ่ะเสียวฟันเอ้า
มากินไอติมกัน
แล้วมาใหม่ห้องผมอ่ะ
ก็มันอยู่นี่
เอาแล้วอยู่นี่ได้ไงอ่ะ
เออ เนี่ยก็มันอยู่เนี่ย
เอามาแชร์ห้องเราเหรอ
ก็บ้านเราไม่มีตู้เย็นน่ะ
เออใช่ใช่ใช่แล้วเข้ามาได้ไงอ่ะ
ขออนุญาตแม่นายแล้ว
ดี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 
หยิบออกมากินสิ
พี่ไม้
มันอยู่ในตู้เย็น
ก็ขยับสิคุณขวางทางอยู่อ่ะ
อ๋อเหรอ
อ้าวนี่กูทำให้พลึบพับพลึบแพบเลยเหรอ
เออใช่ไง มันน่ากินมากเลยครับผม โอ้โห กินดิจ้าหวานเย็นชื่นใจ แกไม่อยาก เอ้า คุณออกแรงสิมีแรงหรือเปล่า
พูดอย่างนี้ขึ้นเลยชายไกลเดอะฮัก
ไหนบอกเป็นไอรอนแมน
พอเวลาผมใช้พลังอ่ะจะกลายเป็นเดอะฮัก
อ๋อเหรอ
ในที่สุดผมก็แกะได้ลาส
ใครแกะให้คุณ
ผมกับ
อร่อยดีมีประโยชน์กว่าเจ้าชาย
เอา ผมมีหนึ่งบทเพลงร้องให้คุณเพื่อนเจ็บฉันก็เจ็บเหมือนกัน
เอ้ยผมไม่เจ็บแล้วแต่ขอบใจนะไมโลอ่ะ
โอ้ ร้องเพลงแล้วปลุกเร้าจริงเลย จากวันนี้จะมีเราหวนและพร้อม
จดจำไว้ตลอดไป
กินไอติม
สนุกไหมครับหนังสั้นภาษาตอน
ขายไอติมไมโลหวานเย็นสู้ชีวิต
ถ้าเพื่อนๆอยากให้ทำเสียงอะไร
คอมเมนต์บอกกันมาเยอะๆเลยนะคะ
เย็นเหงือกไหมเจ้าขิง
ก็เย็นอยู่
อย่าลืมกดติดตามพวกเราทุกช่องทางตรงนี้นะครับ